สวัสดีฮะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy ซึ่งผมได้เอากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ Netflix เอาหนังไทยเก่าๆนะครับ หาดูยากๆหลายเรื่องเข้ามาพอดี ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้ย้อนกลับไปดูหนังพวกนั้นนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกท่านฟัง เรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของคุณเต๋อนวพลที่ผมดู ซึ่งช่วงนั้นบอกเลยครับเป็นกระแสไวรัลมากๆ เป็นอะไรที่ฮิตมากในโซเชียลมีเดียในยุคนั้นนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ House RCA โรงแตกเลยนะครับ หรือในปัจจุบันก็คือ House สามย่านนั่นแหละครับโรงหนัง House ที่ฉายหนังนอกกระแสทั้งหลายนะครับ หนังที่หาดูยากๆ เรื่องนี้มันก็เป็นแนว coming of age การก้าวข้ามระหว่างวัยนะฮะ จากวัยมัธยมที่ใกล้จะเรียนจบไปสู่วัยมหาลัย มีการถ่ายทอด มีการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการเอาทวิตเตอร์ของคุณแมรี่ Marylony นะฮะ 410 ทวิตเตอร์ครับ มาเรียงต่อกันแล้วก็เล่าเป็นเรื่อง เอาแต่ละ status นะครับ คิดเป็น situation เป็นฉาก เป็นเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็สร้างออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง คือถ้าพูดกันตามตรงมันก็คือหนังชีวิตวัยรุ่นนะฮะ แต่ว่าพอคุณไปดูจริงๆอ่ะ นอกเหนือความกาว ความเพี้ยนนะฮะ ความแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันยังแทรกไปด้วยการแบบเสียดสีสังคม เรื่องชีวิตการเป็นอยู่ แล้วก็มีเรื่องการเมืองด้วย แต่การเสียดสีของเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์คุณเต๋อนวพลกวนๆแต่ว่าไม่ได้แบบรุนแรงก้าวร้าวขนาดนั้น ถ้าเทียบกับหนังคุณต้อมเป็นเอกนะฮะ ในเรื่องตลก69เรื่องนั้นจะเป็นการเสียดสีที่ค่อนข้างจะแรงจัดจ้านกว่ามาก แล้วก็ account ที่เขาเอามาทำเรื่องนี้ Marylony อ่ะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ชื่อแมรี่ครับ จริงๆเขาชื่อคุณไนท์คุณไนท์พัทลินคงพิวัฒนานะครับ ซึ่งในช่วงนั้นฮะคุณไนท์อ่ะกำลังจะจบปี 4 นะครับ เป็นช่วงที่ใกล้จะจบเต็มทีแล้ว ซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นอารมณ์แบบเคว้ง ไม่รู้ว่าเรียนจบแล้ว เราจะไปทำงานอะไรต่อดี จะวางแผนชีวิตยังไงดี จะทำงานสายไหนอะไรยังไง แต่ว่าในหนังอ่ะคุณเต๋อตีความว่าแมรี่เป็นแค่เด็กม.ปลายที่กำลังเตรียมเข้ามหาลัย ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็น account ของคุณไนท์คือคุณเต๋อครับเขาสุ่มจาก follower ที่กดติดตามเขานะฮะ แล้วก็ไล่ดูมาเรื่อยๆ จนมันมี account Mary Maroni อ่ะ suggest ขึ้นอยู่ข้างๆ แล้วคุณเต๋อก็เกิดความสนใจครับ ด้วยลักษณะการพิมพ์การใช้ภาษาต่างๆ ที่มันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับเขาก็เลยเอา Account นี้แหละเพื่อจะมาทำหนังเรื่องนี้ แต่ถ้าเราสังเกต Account Mary Maroni นะครับเราจะเห็นการใช้ภาษาที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์กว่าคนอื่นนะครับไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วภาษาก็มีความสละสลวยสวยงามนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มี skill ในการเขียนในการเล่าเรื่องประมาณหนึ่งเลยแหละ แล้วจากที่ผมไปดูบทสัมภาษณ์ของคุณไนท์นะฮะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็เขียนไดอารี่อยู่แล้วครับผมก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไม skill การใช้คำในการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับข้อความก็ถึงได้ดีขนาดนี้ แล้วผมว่านะมันมี sense มันมีความเป็นคุณเต๋ออยู่นะ ภาษาวลีการใช้คำอะไรเงี้ยค่อนข้างจะคล้ายๆกับคุณเต๋อ พอหนังได้เข้าฉายนะครับคุณไนท์ได้ดูคุณไนท์บอกว่าตัวหนังอะมันมีความใกล้เคียงกับเขาประมาณ 80% เลยทีเดียวทั้งเรื่องภาพสถานที่เพลงอะไรต่างๆมันมีความใกล้เคียงกับตัวเขามากๆจนเขารู้สึกประหลาดใจเลยเพราะว่าเรื่องนี้ฮะระหว่างที่คุณเต๋อทำกำลังเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยเขาทั้งคู่ไม่ได้เจอกันเลยครับคือถ้าเป็นการทำหนังแบบปกติทั่วไปก็จะมีการนัดพบเจอกันเพื่อทำการบ้านศึกษานิสัยใจคอของคนนั้นๆนะครับที่เราจะเอามาทำเป็นหนังแต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีครับคุณเต๋อกลัวว่าสมมุติถ้าเจอกันแล้วอะรู้จักกันแล้วอะมุมมองที่เขาจะเอามาทำหนังอะมันจะผิดเพี้ยนเปลี่ยนไปจากที่เขาคิดในหัวคือผมว่าแกอยากจะตีความในแบบที่แกรู้สึกแกเข้าใจเองมากกว่าคืออย่างที่เห็นในหนังอะแกตีความเองแกก็ยังมองว่าแมรี่อะเป็นแค่เด็กม.ปลายเด็กม.6 แต่ในความเป็นจริงคือเจ้าของเรื่องนะครับคุณไนท์อะที่เป็นแมรี่ Marylony อะเขาจะเรียนจบแล้วเขาอยู่ปี 4 แล้วซึ่งสมมุติถ้ายึดตาม based on true story มากๆอะ ทุกๆอย่าง character ทุกอย่างอะมันก็อาจจะไม่ได้ feel หนังได้รสชาติอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วอีกเรื่องก็คือเรื่องของซูริฮะที่เป็นเพื่อนของแมรี่ในเรื่องในความเป็นจริงแล้วซูริเป็นชื่อหมาที่บ้านของคุณไนท์คืออย่างที่ผมบอกครับสมมุติถ้าเขารู้จักกันนะและเขายึดตามนั้นนะ ซูริอาจจะเป็นแค่หมาในเรื่องก็ได้อาจจะไม่ได้มาเป็นเพื่อน เป็นคู่ขาที่แบบอยู่กับแมรี่ตลอดก็ได้ซึ่งบอกเลยครับถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมว่าเสน่ห์ของหนังอาจจะหายไปเยอะเลยทีเดียวมันสนุกก็เพราะว่า2คนนี้อยู่ด้วยกันแหละเรามาดูรางวัลที่ Mary is Happy ได้กันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในด้านของรางวัลมากๆรางวัลแรกนะฮะเป็นรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 23 นะครับซึ่งได้รางวัลไป4สาขานะครับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมลำดับภาพยอดเยี่ยมนะฮะถ่ายภาพยอดเยี่ยมซึ่งผู้กำกับภาพเรื่องนี้นะครับก็คือคุณไพรัตน์คุ้มวันฮะคนที่ทำเรื่องสยามสแควร์และยังไม่พอฮะเรื่องนี้ได้ไปไกลถึงต่างประเทศได้เข้าไปฉายในเทศกาลหนังในประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ได้รางวัลกลับมาด้วย จะมีเทศกาล Filmfest Hamburg นะฮะของประเทศเยอรมนีนะฮะเทศกาลภาพยนตร์ Golden Horse Film Festival นะฮะที่ประเทศไต้หวัน Valdivia International Film Festival ที่ประเทศชิลีนะครับ Busan International Film Festival ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ Tokyo International Film Festival ที่ประเทศญี่ปุ่นในเรื่องนี้ฮะมีดารารับเชิญเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เท่าที่ผมนึกออกนะพี่น้อยวงพลูพี่เล็กกิซซี่คาเฟ่นะฮะแล้วก็มีผู้กำกับด้วยครับที่คุณเต๋อได้เลือกเข้ามาเล่นในเรื่องนี้จะมีคนแรกนะครับคือคุณคุ้นปราบดาหยุ่นซึ่งเป็นผู้กำกับเรื่องมานะที่นี้นะครับแล้วก็ยังเป็นคนเขียนบทเรื่องรักน้อยนิดมหาศาลนะครับคำพิพากษาของมหาสมุทรที่ทำร่วมกับพี่ต้อมเป็นเอกทั้งสองเรื่องแล้วก็มีคุณคงเดชจตุรันรัศมีนะครับผู้กำกับไทยชื่อดังคนหนึ่งที่พักหลังเขามักจะมาทำหนังอินดี้หนังนอกกระแสนะครับเรื่องที่เรารู้จักกันดังๆก็เฉิมตั้งวงนะครับ Snap Where We Belong แล้วก็อีกหลายเรื่องแล้วก็อีกจุดหนึ่งฮะ ถ้าเราสังเกตชื่อของซูรินะครับซูริจะมีชื่อจริงว่าซูริอักษรสว่าง ซึ่งนามสกุลอักษรสว่างนะครับจริงๆเป็นนามสกุลของผู้กำกับคนหนึ่งก็คือคุณโรสพวงสร้อยอักษรสว่างเขาเป็นผู้กำกับเรื่องนครสวรรค์นะครับแล้วก็ได้มาเล่นเรื่อง Die Tomorrow ของคุณเต๋อนวพลด้วย part ที่เล่นกับนาคอมครับคนที่รับบทเป็นลูกที่คอยลูบหัวนาคอมอันนั้นคือคุณโรสฮะคุณโรสนะฮะก็ยังเป็นหนึ่งในทีมเขียนบท One for the Road ด้วยคือสำหรับเรื่อง Mary is Happy นะฮะมันเป็นหนังที่ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีโครงอะไรเลย มันเป็นการเอาทวิตเตอร์ของคุณไนซ์มาเรียงต่อกัน แล้วก็ตีความในแต่ละทวิตในแต่ละ status ให้เป็นฉากให้เป็นเหตุการณ์ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เหมือนว่ามันจะไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีโครงอะแต่ว่าคุณเต๋อก็ตีกรอบลางๆนะฮะ เป็นโครงเรื่องบางๆนะครับ คุมการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้ให้มันมีทิศทางอยู่ คือเราอาจจะเห็นนะฮะตัวละครทำอะไรแบบที่พูดง่ายๆคือกาวอะมันดูเพี้ยนมันดูประหลาดไปหมด หลายการกระทำก็ดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบมี conflict นะครับ มีต้นกลางปลาย มีความ happy แล้วก็มาดำดิ่งดำดิ่งลงเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นแบบโครงสร้างสูตรสำเร็จของการทำหนังปกติทั่วไปเลย คือผมว่าคุณเต๋อพยายามแบบเอา status ของคุณไนท์มา blend นะครับ มาผสมกลมกลืนให้มันเป็นโครงร่างแบบบางๆ คือเหมือนหนังมันจะไร้ทิศทางใช่ไหม แต่มันก็ยังอยู่ในกรอบบางๆ จางๆ ที่ผู้กำกับได้ตั้งเอาไว้คือมันก็ยังมีแบบ part ของความรัก การเศร้า ความอกหัก การทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรพวกนี้แล้วมีการหักมุมด้วยนะฮะ เนี่ยคือมันเป็นโครงสร้างเป็นสูตรสำเร็จของการทำหนังทั่วไปเลย แต่แค่เขาเลือกใช้การเล่าเรื่องแบบใหม่เท่านั้นเอง ในการเล่าเรื่องเขาจะไม่ได้ใช้ภาพในการเล่าเรื่องอย่างเดียวฮะเขาจะมีการขึ้น text status ในแต่ละอัน เพื่ออธิบายเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในซีนนั้นๆด้วย คือในความคิดผมนะ สมมุติถ้าตัดไอฉากไอซีนที่มันขึ้นเทคข้อความ status ของทวิตเตอร์ตัดออกมันก็เป็นแบบ หนังอินดี้ทั่วๆไปครับ มันก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไร แต่เพราะว่ามีเทคมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ มันเลยทำให้มันพิเศษขึ้นมาทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นมานะฮะ แต่ผมบอกเลยหนังเรื่องนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ เพราะว่าไอการที่เอาแบบเทคข้อความขึ้นบ่อยๆบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกรำคาญเหมือนกัน ถ้าคุณไม่คุ้นชินกับสไตล์หนังคุณเต๋อนวพลคุณจะรู้สึกรำคาญมากๆ แรกๆที่ผมดูก็มีนิดนึงที่ผมรู้สึกรำคาญนะฮะ แต่พอมาดูรอบที่2รอบที่3หลายๆครั้งก็เริ่มรู้สึกชิน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่งั้นมันก็ไม่แปลกใหม่ มันก็เหมือนหนังเดิมๆทั่วไป มันอาจจะไม่ success แบบทุกวันนี้ก็ได้ ถ้ามันแบบ เป็นหนังที่เล่าเรื่อง plain ๆแล้วก็ตัดข้อความที่มันขึ้นอย่างเงี้ยออก แล้วก็เป็นหนังที่มีการเอา jump cut มาใช้เยอะพอสมควรฮะ ตัดแต่ละซีนให้มันฉุบฉับให้มันไวมากขึ้น แต่ในเรื่องนี้มีหลายอย่างที่ผมชอบมากๆนะ อย่างแรกก็คือ location ที่คุณเต๋อหามาแต่ละอย่างอ่ะมันแต่มันดูเท่อะมันดูแปลกใหม่ มันดูฮิปสเตอร์ ดูเข้ากับเนื้อเรื่องมากๆอะ Costume การแต่งตัวซึ่งบอกได้เลยครับในยุคนั้นน่ะไอเสื้อที่เป็นลายแบบใน Mary is Happy อ่ะขายกันเกลื่อนเลยแล้วก็เด็กวัยรุ่นในยุคนั้นน่ะนิยมใส่กันมากๆผมถึงได้บอกนะฮะหนังคุณเต๋อมันค่อนข้างมีอิทธิพลกับวัยรุ่นในยุคนั้นงานภาพอะไรต่างๆก็ทำออกมาได้สวยฮะผมว่าน่าจะเป็น handheld นะเพราะกล้องมันแอบสั่นๆนิดนึงการใช้มุมภาพนะฮะค่อนข้างจะเป็นงานศิลป์มากๆเลยแล้วก็มีการ parody หนังเรื่องอื่นด้วยนะฮะมีฉากที่แมรี่นะครับนั่งเศร้าๆเหงาๆในห้องนะฮะแล้วก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาแต่ไม่ดูดนะหลังจากนั้นครับภาพก็เป็นแบบ step printing ภาพกระตุกกระตุกคืออันนี้ก็คือแบบเป็นการ mention ถึงนะฮะของหนังวองกาไวแล้วก็มีสกอร์หนึ่งฮะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเหมือนสกอร์เพลงประกอบในหนังเรื่องเฉิมมากๆเป็น sound ประกอบในหนังเรื่องเฉิมมันเหมือนมากๆก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่จากที่ฟังอ่ะมันใช่มากๆแล้วในหนังเรื่องนี้คุณคงเดชก็เล่นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะใส่เข้ามาคือมันถ่ายทอดครบทุกแง่มุมของวัยรุ่นคนหนึ่งเลยการเรียนความรักชีวิตเรื่องจิปาถะอะไรต่างๆนานามันเป็นชีวิตวัยรุ่นเลยคืออย่างที่บอกครับชีวิตเรามันมีการเมืองมีอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องอยู่แล้วมันก็เป็นการใส่เข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับคือผมว่ามันมาตั้งแต่ status ตั้งต้นของคุณไนท์แล้วและบวกกับการที่คุณเต๋อมาตีความนะครับใส่เข้าไปอีกทีมันเลยมีการเสียดสีการเมือง เสียดสีเกี่ยวกับสังคมความเป็นอยู่อนาคตของวัยรุ่นการศึกษาคือพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่หนังแบบกาวๆไร้สาระอย่างเดียวอะ มันแฝงด้วยประเด็นพวกนี้อะไรไว้ด้วยครับก็ ลองไปดูนะฮะมีใน Netflix แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่หนังที่ friendly กับคนดูทุกคนนะฮะมันค่อนข้างจะกาวกว่าไอ้ Fast and Furious Love อีกมีความเป็นตัวเองสูงกว่าเรื่อง Fast อีกนะครับคือเอางี้ละกันถ้าคุณอยากลองเปิดใจดูหนังที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับที่ไม่ใช่ mass อย่างเดียวคุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปลิ้มรสรสชาติใหม่ๆบ้างก็ลองดูได้ครับจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรฮะไม่มีถูกผิดมันแล้วแต่รสนิยมของเราอยู่แล้วลองเปิดโอกาสแล้วลองดูคุณอาจจะชอบก็ได้คุณอาจจะแบบเอ้ยแปลกใหม่แล้วแบบเป็นรสชาติใหม่ๆที่คุณค้นหาแล้วคุณถูกใจคุณอาจจะชอบก็ได้แต่ถ้าแบบเฮ้ยมันหนังอะไรวะเนี่ยดูไม่รู้เรื่อง ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ได้ลองดูนะครับดีกว่าแบบดูหน้าหนังแล้วคุณก็ทึกทักและคิดไปเองนะฮะ มันจะเป็นการไม่แฟร์กับคนทำงานหนังสักเท่าไหร่นะครับก็สำหรับ Mary is Happy นะครับผมให้ 6.9 เต็ม 10 แล้วกันผมรู้สึกค่อนข้างจะโอเคกับมันนะฮะแต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นหนังที่ผมชอบที่สุดของคุณเต๋อ นวพลนะฮะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะใครที่ไปดู Mary is Happy มาแล้วนะครับหรือว่าคนที่ดูตั้งแต่ Day 1 วันแรกที่เข้าฉายคุณชอบส่วนไหนของหนัง คุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้หรือคุณอยากแชร์อะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้คุณสามารถพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างคลิปผมได้เลยนะฮะในช่องคอมเมนต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ